ครับผม สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับจะเป็นวิดีโอการแสดงการทำงานของการบ้านวิชา Computer Based Real Time ครั้งที่หนึ่งนะครับ โดยโจทย์ครั้งนี้เป็นการใช้งาน FreeRTOS Basic นะครับ ซึ่งโจทย์ที่ได้มานะครับก็คือโปรแกรมไฟกระพริบสามดวง สามดวง และอ่านค่าอนาล็อกนะครับ โดยโดยเงื่อนไขในการเขียนนะครับก็คือสร้าง task สำหรับการอ่านอนาล็อกและแสดงผลด้วย Serial Port ทุกๆ สิบ millisec และแต่ละ task จะทำให้ แอล อี ดี ที่ตรงกับขา output ตามที่ระบุไว้แตกต่างกัน และกระพริบด้วยอัตราที่แตกต่างกันนะครับ และการทดสอบการทำงานของโค้ดตัวอย่างขา output สามารถนำไปต่อกับวงจร แอล อี ดี จำนวน สาม ดวงได้นะครับ ทีนี้ต่อไปเราไปดูที่โปรแกรม ตอนนี้โปรแกรมผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ แอล อี ดี หลอดหนึ่งนะครับ ผมจะประกาศไว้เป็นขาที่สองของ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ แอล อี ดี หลอดที่สองก็เป็นขาสี่ หลอดที่สามเป็นขาห้านะครับ และการอ่านอนาล็อกผมอ่านอยู่ที่ขาสิบห้านะครับ นะครับ ต่อมาก็ผมได้ทำการสร้าง task ไว้สี่ task นะครับ ก็คือสาม task แรกนี้จะเป็น task ของการทำงานของ แอล อี ดี สาม หลอดนะครับ ส่วน task ที่สี่นี้จะเป็นการอ่านค่าอนาล็อกและแสดงผลบน Serial Monitor นะครับ ต่อมามาดู task ที่หนึ่งนะครับ ส่วนนี้ แอล อี ดี หนึ่งเนี่ยครับ task แอล อี ดี หนึ่งเนี่ยครับ ก็จะมีการเขียนสั่งงานไว้ว่าให้ แอล อี ดี นะครับกระพริบทุกๆหนึ่งร้อย millisec นะครับผม ครับ ต่อไปเป็น task ที่สอง ก็ทางนี้จะให้ แอล อี ดี กระพริบทุกๆ หนึ่งพัน millisec ครับ ส่วน task ที่สามนะครับ จะให้ แอล อี ดี กระพริบทุกๆ ห้าพัน millisec นะครับผม ส่วน task สุดท้ายเป็นการอ่านค่าอนาล็อกนะครับ ซึ่งนี่ผมก็ได้ประกาศตัวแปรและเขียน analog read เก็บไว้ในตัวแปรหนึ่ง แล้วก็สั่งปริ้นขึ้นบน serial monitor นะครับ ตัวนี้จะแสดงแสดงค่าทุกๆสิบ millisec นะครับผม ครับ ต่อไปผมจะทำการอัปโหลดอัปโหลดโปรแกรมนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมเปิดขึ้นมานี่คือ Serial Monitor และที่วิ่งอยู่นี้ก็คือค่า Analog ที่อ่านได้จากขา สิบห้า นะครับ ที่ทำการเขียนโปรแกรมอ่านไว้ครับ ส่วนต่อไปผมจะให้ดูการแสดงผลการกระพริบของ แอล อี ดี นะครับ นะครับ แอล อี ดี สาม หลอดตรงนี้ หลอดนี้นะครับ หลอดแรกที่กระพริบเร็วสุดคือหลอดที่หนึ่งนะครับ ที่ผมตั้งไว้ หนึ่งร้อย millisec หลอดนี้หลอดที่สองก็คืออ่าผมตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน millisec นะครับ หลอดขวาสุดครับ อันนี้เป็นหลอดที่สามที่ผมตั้งไว้ทุกๆ ห้าพัน millisec หลอดนี้ผมใช้เป็น แอล อี ดี แบบ อาร์ จี บี นะครับ ก็เลยอาจจะดูมันวิบวับวิบวับเลยนะครับ ครับและนี่ก็จะเป็นตัวปรับอนาล็อกนะครับ ถ้าผมปรับถ้าผมปรับค่าบนหน้าต่าง Serial Monitor ก็จะเปลี่ยน นี่ครับ นี่ศูนย์นะครับนี่ก็ปรับไปอีกทางหนึ่งโอเคครับ อีกรอบนึงนะไปทางขวาครับผมสรุปนะครับทั้งเงื่อนไขทั้งสามข้อที่อาจารย์ตั้งมาจากโจทย์นี้ก็สามารถทำงานได้พร้อมกัน โดยใช้ FreeRTOS นะครับ เพื่อเป็นการทำงานให้มัน multitasking นะครับผมครับผมสำหรับการแสดงการทำงานของการบ้านทั้งหนึ่งก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ